มาชอบ
เอามา
ทำไป
เราเวลาแค่นั้นเรามาหากันดูเนี่ยมันจะเล่นเป็นไง
ไม่ใช่ที่มันชมมันผมเป็นตัว มันช่อง
หรือว่าเราจะกลับกล้องดี
เค เอฟ ซี แซ่บเนย Bucket แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
อย่างนี้ อืม อืม
ก็ไม่เปิดวะ เดี๋ยว
อ้าวหยิบ ว้าวเจ็ด
เจ็ด
สี่ เก้าสิบสามฉันชนะ เอาหยิบ แปด
จะไม่จะ
สิบสองฉันชนะเท่าไหร่นั้น
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 
ไปยกกำสตายกินต้นไม้มาให้คุณเธอ
อ่ะ สาม
เดี๋ยวเพื่อนจะมาตัดโซ่ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
หืม
สิบเอ็ด
โอเคได้สามค่ะแพ้อีกแล้วฉัน
ไปยังกันสบายที่จะนายนะ ไปไม่ได้ที่มาสิ จับไม่เถอะ
ศูนย์
จับไป
นั่นมันตีลังกามันต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเออหกกับสามเท่าไหร่เธอ หกกับสาม
แปดเอ้ยเก้า
หืม
ไปเอาไป นำไปส่งแล้วเริ่มต้นก็
อืม
ไปยังกันสบายที่จะนายนะ
ห้า
ไปยังคนในดินบัสซิมาเนาะ ทุกคนมันนั่งน่ารัก
นับนับไปเลยนับไปเลย สิบสาม ทำไมคิดนานจัง
เอาสร้างได้ไหมสร้างแบบต่อได้ไหม
เก้าอะไรตั้งแต่นับไปต่อไปอีกสาม ยังไงยังไง
เก้าแล้วมีเก้าแต่เล็กเก้าแล้ว
สิบสอง
เออนั่นเลยก็เลยหนักต่อไป หนักเพิ่ม
เอา ใช้ปากกาดินสอกันเอาเอาใจศาสตร์
แล้ว
เอาไว้ได้และสอบกล่าวนี้
ทำไม่ได้
มี
เอาไว้ได้คะแนนเต็มเลยอ่ะ
อะทำไม่ได้ถึงซ้ำบ่
หยิบค่ะ
มีลูก
โอ้คนดีตั้งยี่สิบสองคน อ้าว นี่หนีได้แตะได้ไหมเนี่ย
ได้ก็ได้
สองบวก อ่ะหยิบค่ะ
ไปตายได้เหรอเด็ก
เอาละของตัวเองตะค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวสิ
ได้สิบโอเค
ไปตายได้เหรอเด็ก
แปด
ไปตายได้เป็นนะ
อืม
ลองดิ
เอาหยิบค่ะ หยิบหยิบหยิบเอ้าเมื่อกี้ยี่สิบสองคนสวัสดีค่ะผู้ชมสิบสี่คนค่ะ ให้เด็กบวกเลขค่ะเด็กปหนึ่งนะคะ บวกเลขยังไม่ถูกเลยค่ะ เอาแล้วค่ะไม่ต้องไปจดแล้วค่ะอันนี้เขามันเราไม่ใช่เอาแพ้เอาชนะฉันต้องการให้เธอบวกเลขให้ถูกต้องอ่ะ ที่เอามาเนี่ยคือให้เธอช่วยในการบวกเลขอ่ะหยิบค่ะ นั่นอะไรตีลังกาหรือเปล่า สามหยิบค่ะ แปดกับเก้าเท่าไหร่นะคุ้นๆนะเนี่ยแปดกับเก้า อ่ะ อันนี้เก้าใช่ไหมเอาของแปดไปหนึ่งเป็นสิบใช่ไหม อ่ะเป็นสิบแล้วนี่แปดลบออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่
เจ็ด
อ่าเป็นเท่าไหร่
เจ็ด
ถูกค่ะ นี่สิบเอ็ดอ่ะแพ้เธอ
วันนี้
อืม เอาค่ะ
มา เดี๋ยวนะ
ตีลังกาอยู่ ห้าของฉัน เอาหยิบค่ะ ไม่ต้องจดค่ะ อ่ะ บวกไปเลยค่ะ
สิบสามเอ้ยสิบสองเอ้ยสิบสอง
ถูกค่ะ เก่งค่ะ นี่ได้สิบสามชนะค่ะ
สิบสามเหรอ
อืม
ไหนสิบไอ้สิบ
อ่ะ
ยิบตา
สวัสดีคุณผู้ชมสิบเก้าคนค่ะ อ่ะ ห้า หยิบค่ะ
ประเด็นนี้ที่จะบอก
เก้าบวกสาม นับไปค่ะ
ถ้าบอกกล่าวไม่ได้
ได้ แต่แต่ให้ให้น้องคิดนับเป็นนี่เพราะว่าน้องจะได้นับนิ้วได้รูปไงเก้าอ่ะ เก้าไว้ในใจ
สิบ สอง
ถูกค่ะ
ไปได้อะไร
จะไม่ได้หกมั้งหกหรือเจ็ด
นับสาม
เจ็ดค่ะ เลยไปแล้วค่ะ อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญปะตาต้องการเอาน้องบวกเลขให้ถูกต้อง เอ้าหยิบค่ะ
โอ้ยอยากเลย
สองค่ะ
โอ้ยป๊าป๊าเพลงหน่อยเนี่ย
อ่ะ
สิบ
โอ้ยเก่งค่ะ
ไป ไห นเยี่ยมไง
สิบเท่ากันเลยค่ะ
หนวด
มาไวไปไวจริงคุณผู้ชม อะไร
ริว เก็ต
สี่ เก้า เจ็ดกับห้าเท่าไหร่คะ
สิบสอง
สิบสองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแข่งความเร็วกันนะ บวกให้เร็ว
เร็ว
รีบตอบเลย
ปะตาปะตา ปะตาจ้าง
เก้า
ทำไมปะตาได้หน่อยจัง
น้อยมากน้อยไม่สำคัญสำคัญบวกถูกหรือเปล่า เอาเอาให้ไวด้วย เอาหยิบ บวกให้เร็วด้วย
ตัวเดียวเหรอ
เออ เอาหยิบ
สามบวกสามเดี๋ยว
แปด ต้องมีคนจดเนี่ยว่าใครบวกเร็วกว่า อ่ะหยิบค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หน่อยจดมาหน่อยจดให้หน่อยไม่เคยบอกเลยวะ
ไม่ต้องตามกันรู้
ให้ใคร
ไม่ต้องจดกันรู้
นะ เอาหยิบ
ปี
เจ็ด สิบ เท่าไหร่เธอ
ให้มันแล้ว สิบสาม
อืม
สิบสาม
ใช่อ่ะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามถูกค่ะนี่เวลาน้องได้มาถึงหนึ่งหนึ่งอันใช่ไหมหนึ่งใบก่อนใช่ไหมน้องก็นับไปเลยในใจแปดสองแปดพอหยิบมาได้คือแปดนับต่อไปเลยรีบเลย
บอกก่อน
สองเก้าสิบเออเอาให้ไวแบบนี้เลยอ่า
นะ หนึ่งสอง
เอาใหม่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 
สามสี่
อ่ะ
หก
อ่า
หก
ห้า
โอ้เจ็ด แปด
หกบวกสอง
แปด ว่าตามเร็ว
เออเอาเอาเอา
ว่าตามได้ยังไง
เออ
หก
อืม
หนึ่งสอง สาม เจ็ดเอ้ยแปด เดี๋ยวเดี๋ยวมาค่ะนี่เราชาร์จเองเหรอ
ฉันก็มัวแต่ดูของเธอเหลมองเธอฉันก็ไม่ได้บวกของฉันอ่ะหยิบ
หนึ่งสอง
อ่ะหยิบพร้อมกันเลยดีกว่าอ่ะ
แล้วอ๋อน้องรูแปด
สาม
เราก็กด
โอเคอ่ะ
เออดี
เอาหยิบคนละสองใบเร็ว
ดูก่อน
สี่
เหนื่อย
เท่าไหร่ เก้า เก้าบวกไปเลยกับอะไรนะห้าหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่เอาให้ไวเลยเออ ไว้ในใจเลยอ่ะหยิบใบที่หนึ่งอ่ะหยิบใบเดียวก่อนก็ได้อ่ะใบหนึ่งอ่าอ่า
สาม
อ่า เอาหยิบอีกใบหนึ่ง แปด
สาม
แปดสิบ อ่า
ไหนผม เขียนตรงไหน
อ่า
สาม
โอ้ย ห้า
มันตามได้ไงนะ
<laughs> เอาแล้วสิก็มัวแต่ตีเพื่อนอยู่ก็คิดสี่แปดแล้วเท่าไหร่อีกสาม อืมน้องก็เอาจำนวนที่มันเยอะไว้ในใจแล้วแล้วก็บวกเพิ่มไปเท่านี้ให้มันจะได้เร็วไง
อืมเพื่อนเองค่ะนี่มาเพื่อนเอง
เอา เอาใหม่
อันนี้ เก้า
แปด
เทพตาไม่จำเหมือนกันกูนกันนะ
อืมอืมเอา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 หยิบ
ฮะ หก ไอ้เก้า
สาม ห้า
ตายเลยนะ
ไม่
ตอนนี้
ไม่ต้องไปสนใจว่าของเพื่อนจะหงายหรืออยากนองกาวไว้เนี่ยเจ๊ว่าหยิบอีกใบหนึ่งห้าน้องก็นับเลยเอากาวมาเลยห้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เออไม่ต้องไปสนใจว่าของเพื่อนก็ได้หงายเลย
ยังฟังนับเองบ้าง
ไม่ไม่เกี่ยวกันน้องไม่ต้องไปสนใจว่าของของเพื่อนจะยากหรือจะง่ายของน้องพอได้มาน้องต้องนับเลย แล้วโมแต่น้องสนใจของของเพื่อนอะน้องก็ไม่ได้นับสิ
แสน
เอาหยิบไปอ่า สี่ เอาเลขมากเลขมากไว้ในใจอ่ะเลขมากไว้ในใจอ่ะอันนี้เท่าไหร่สามนับไปห้าแล้วหกเจ็ดแปดอืมแค่นั้นแหละไม่ต้องมาเลของเพื่อนว่าของเพื่อนได้เท่าไหร่เอาแต่ของตัวเองอ่ะเอาใหม่ค่ะหยิบค่ะ
หนึ่ง
สี่ อืม
แปด
เก้าหยิบไปค่ะแปดไว้ในใจ อ่ะเท่าไหร่
ปิดบุกปิดด้วยว่า
แปดบวกแปดเท่าไหร่ เอากลางมาแปดแล้วก็เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเออไม่ต้องเป็นไม่ต้องไปโวยวายว่ามันได้ยากหรือง่ายหรือยังไงนับเลย
โหมันอยู่ลึกมากเลยนะ
อ่ะหยิบหนึ่งใบ
มันตรงนี้ตกใจอ่ะ
อืม แปด
ป
อืมีอ่ะ นับ
สิบสาม
น้องวัวคิดอะไรอยู่อ่ะอ่ะสมมุติอันนี้ใช่ไหมแปดเอาอยู่ในใจแล้วนี่เท่าไหร่นะห้าแปดอยู่ในใจนี่ห้า ก็นับไปเลย อืม อ่ะ ศูนย์เท่ากันเลย
สาม
หก
เดี๋ยวอย่า
ไม่ไม่ อ่ะ
อันนี้ก็ได้ หนึ่ง
แปด
อุ้ยได้แปด ได้แปดได้แปด
เท่ากันเลย อ้าวคุณผู้ชมมาเอามาแล้วมาแล้วอ่ะ
ทำให้เราเศร้า
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะอ้อย
สองทุ่มครึ่ง
อ่ะสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวน้องต้องไปนอนแล้วนะ อ่ะอีกสองตานะคะคุณผู้ชม อ่ะ
ไม่เดี๋ยวไม่หมดว่า
ใครไม่อยากให้น้องนอนก็ เอามาดูกันให้ถึงสิบค่ะ
อย่ามาอย่ามา อย่ามาจะอย่ามาก็ลง
แต่ถ้าไม่ถึงสิบนี่น้องจะไปนอนแล้วนะอีกสองตาเอาจับค่ะ
มือสาม
แปดโอ้ยตาโอเค นี่มันมีแต้มไหมเนี่ย
สี่สี่ สี่สี่สี่
โอ้ยคนอยากให้น้องนอนเอาอีกตาเดียวค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
เอามาห้าแล้ว
ไอ้ยา อีกสองตา
เอาอีกสองตา บอกละ
อุ้ย
อีกสองตานะคะ
เก้า ไอ้หก
เจ็ด อีกสองตา ถ้าใครถ้าใครอยากให้น้องไปนอน
อันนี้เราก็ไม่รู้ไปนี่ไปนี่ไป
อยากให้น้องไปนอน ก็
ไม่เราชอบแบบนะอันนี้เราชอบแบบ
หนีไปเลย แต่ถ้าไม่อยากให้น้องนอนค่ะให้ถึงสิบให้ถึงสิบ
อุ้ยได้ศูนย์ไม่มีตังค์เลยค่ะ
สาม <laughs> สามหกค่ะแน่เขาอยากให้น้องไปนอนเห็นไหมเขาไปกันหมดแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หนึ่งตาหนึ่งตา
เอาอีกหนึ่งตาอีกหนึ่งตาอ่ะ สอง
อุ้ยแตก
แปด ห้า
ปัดโธ
แต่ไม่อยากให้น้องไปนอน
ไอ้หนึ่งตาหนึ่งตาก็ได้หนึ่งตา
บอกบอกน้องไปนอนแล้วนะคะไปว่า สวัสดีค่ะด้วยบอกเลย
น้องไปนอนแล้วค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้น้องไปนอนก่อนนะคะ ขอให้ฝันดีนะคะ
เขาบอกว่าเพิ่งมาดูเองนะ
สวัสดีค่ะ อืมของเพิ่งมาดูเองเหรอ
ให้กันก็ได้อีกตานะ
เอาอีกตาหนึ่งเอาอีกตาหนึ่งให้อีกตาหนึ่งอ่ะ
ไอ้ตาหนึ่งตา
อ่ะ
จ้า เดี๋ยวให้อีกตาหนึ่ง
อีกตาหนึ่งคุณผู้ชมมาอีกสามคนอ่ะอีกตาหนึ่งนะเขาเพิ่งมาดูน้องบอกว่าน้องจะไปนอน อ่ะแปด
เป็น
งง <laughs> เดี๋ยวตุกแบง
เอานับค่ะ เท่าไหร่ แปดอยู่ในใจค่ะนับไปอีกห้าค่ะ เร็วๆ เออ
สิบสาม
สิบสามโอเคไปนอนนะเดี๋ยวน้อง
แป ด เอาคนหวังอ่ะ
มา ไว้มาดูวันหลังนะคะเดี๋ยววันนี้น้องต้องไปนอนแล้วค่ะ
ไม่นะ
ขอโทษนะคะ
ก็เดี๋ยวเขาบอกโอ้ยเท่านี้
วันหลังเนี่ยน้องจะเก่งกว่านี้นะคะน้องจะนับเลขสามตัวแล้ววันหลัง
ไม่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  ไม่
แต่จะนับเลขสามตัวต้องเอาเท้ามาด้วย
บ๊ายบายคุณ คุณนี่เหรอเธอเป็นมี เหมือนเดิมนะ
คุณผู้ชมมาห้าคนแล้วฉันเล่นคนเดียว
ไอ้ยา ไปนอนเลยนะโอ้ยแล้วก็มาตาซะ
เด็กไปนอนแล้วค่ะ ไว้มาดูวันหลังนะคะ บ้านอื่นเขาเล่นกันยังไงไม่รู้ไอเนี่ยแต่บ้านนี้เล่นอย่างนี้เลยเอามาให้เด็กบวกเลข มันคืออะไร บ๊ายบายนะคะ ขออนุญาตนะคะ ปิดไลฟ์ค่ะ